ไมค์ ภัทรเดช หวนจับคู่มุกดา ลงละครรักข้ามภพเภตรานฤมิต ช่อง 7 HD ส่งละครพีเรียดฟอร์มยักษ์ แนวโรแมนติกข้ามภพ เภตรานฤมิต ที่จะมาสร้างความอบอุ่นในหัวใจ ไปกับเรื่องราวชวนฟิน ในช่วงหลังข่าวภาคค่ำทุกวันเสาร์อาทิตย์ประเดิมตอนแรกวันที่ 18 มีนาคมนี้ เภตรานฤมิต ผลิตโดยค่ายมีเดียสตูดิโอ สร้างจากบทประพันธ์ของสิริวิมล บทโทรทัศน์สาวิตา กำกับการแสดงโดยชัชวาลศาสวัตกลูล นำแสดงโดย คู่ขวัญที่หลายคนรอคอย ไมค์ ภัทรเดช สงวนความดี โคจรกลับมาพบ มุกดานรินทร์รัก อีกครั้งร่วมด้วยทัพนักแสดงมากฝีมืออีกคับคั่ง โดยไมค์ ภัทรเดชเผยว่าสำหรับเภตรานฤมิตจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรัก ความผูกพันคนละชาติภพกันครับ เรื่องราวของการพิสูจน์รักแท้ ที่จะต้องผ่านอุปสรรค คุณหลวงและเขมิออน เขาจะฝ่าฟันอุปสรรคนี้ไปได้ไหม เป็นความสนุกที่อยากชวนให้ทุกคนมาติดตามกัน ผมมองว่าเสน่ห์ของละครเรื่องนี้ มีหลายด้านมากทั้งเสื้อผ้าหน้าผม ความพีเรียด ซึ่งทีมงานตั้งใจกันมาก เสน่ห์เรื่องของภาษา ในละครอยากให้ออกมาเป็นความพีเรียดจริงๆ รวมถึงผู้กำกับ นักแสดง ตัวผมมีความสุขมากที่ไปกองละครเรื่องนี้ มีความสุขที่ได้เป็นตัวละครนี้ ซึ่งผมมองว่านี่คือเสน่ห์ที่ผมสัมผัสได้ ไม่รู้จะอธิบายอย่างไร แต่สิ่งที่เชื่อคือเมื่อตัวเรามีความสุข คนดูจะสัมผัสได้ถึงความรู้สึกเดียวกันนี้ เมื่อละครออกอากาศไป เขาจะมีความสุขกับการแสดงผ่านตัวละครของพวกเราทุกคน ส่วนการได้กลับมาร่วมงานกับมุกดาอีกครั้งดีมากๆครับ เพราะเราเข้าขากันอยู่แล้ว พอมาเป็นตัวละครมองตากันก็จะไม่เขิน ไม่ต้องปรับอะไรเยอะ มองตาแล้วสื่อสารกันได้เลย บอกรักกันได้เลยในละคร ผมเชื่อว่าคนดูน่าจะสัมผัสได้จากตรงนี้นะครับ และตั้งแต่มีการโปรโมทว่า ละครจะออกอากาศ feedback ที่กลับมาก็ดีมากครับ แฟนๆบอกว่าอยากดูเร็วๆแล้ว คือ feedback ดีจนผมเกรงเลย ยิ้ม อย่างแฟนคลับผมก็บอกว่าอยากดูคุณหลวงแล้ว เพราะเขายังไม่เคยเห็นผมในเวอร์ชั่นนี้ เขาก็เลยจะตื่นเต้น ว่าไมค์ ภัทรเดชมาในลุคคุณหลวงจะเป็นอย่างไร เพราะตั้งแต่ทีเซอร์ปล่อยออกมามันดูน่าค้นหาผมเชื่อว่าแฟนๆน่าจะพร้อมลงเรือเดินทางไปกับพวกเราทุกคนแล้วดังนั้นตอนนี้อยากให้แฟนละครทุกคนเตรียมตัวนะครับมาลงเรือย้อนเวลาไปพร้อมกับเขมิออนมาสนุกไปกับละครเภตรานฤมิตไปพร้อมกันนะครับ